สวัสดีครับ ราคาทองครึ่งปีหลัง 2021 มีปัจจัยอะไรที่ต้องจับตาดู มาติดตามกันครับ ตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี 2020 ที่ผ่านมาครับ ราคาทองได้ทำจุดสูงสุดเหนือ 2,000 เหรียญเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นครับ นักลงทุนทองคำหลายคนทีเดียวเชียวนะครับ ก็คาดหวังว่าราคาทองจะกลับไปเคลื่อนไหวอยู่บริเวณเหนือ 2,000 เหรียญอีกครั้งครับ ปัจจุบันครับเข้าสู่ช่วงปลายปีของ 2021 แล้ว ผมเชื่อว่านักลงทุนที่จะเรียกกันว่าเป็นชาวดอยหลายคน ก็ยังไม่มีโอกาสได้สัมผัสกับราคาทองบริเวณ 2,000 เหรียญต่อ 1 ทรอยออนซ์อีกเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ นักลงทุนหลายๆคนอาจจะมีมุมมองจากความรู้สึกที่ขัดแย้งกันเล็กๆ ว่าทำไมราคาทองจะปรับตัวทะยานเหนือ 2,000 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ไม่ได้ ทั้งที่ factor หลักๆ หรือตัวแปรหลักๆก่อนหน้านั้น โดยเฉพาะตัวแปรที่มาจากเรื่องของอัตราเงินเฟ้อ น่าจะเป็นแรงผลักดันให้ราคาทองสามารถทะยานยืนเหนือ 2,000 เหรียญต่อ 1 ทรอยออนซ์ได้ แต่แล้วต่อรอดครับก็ยังไม่สามารถยืนเหนือ 2,000 เหรียญได้ แน่นอนที่สุดครับเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้แล้วราคาทองคำปี 2021 ในครึ่งปีหลัง ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปจะเป็นอย่างไร เริ่มต้นง่ายๆแบบนี้ครับผมต้องอธิบายให้เข้าใจก่อนนะครับว่าหลังจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ครั้งแรกในช่วงต้นปี 2020 ก็ส่งผลกดดันดัชนีหุ้นทั่วโลกให้ร่วงลง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็รวมถึงราคาทองด้วย และแม้แต่นะครับสกุลเงินหรือคู่สกุลเงินหลายตัว ไม่เว้นแม้กระทั่งเงิน US ดอลลาร์สหรัฐก็ร่วงด้วย แต่ครับยังมีสินทรัพย์อยู่ตัวหนึ่งที่กลับได้รับผลบวกหรือผลตรงกันข้ามกัน นั่นก็คือสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนกับนักลงทุนแน่ๆ นั่นก็คือสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนกับนักลงทุนในรูปของดอกเบี้ยแน่ๆ สินทรัพย์กลุ่มนี้ครับอยู่ในกลุ่ม low risk low return แน่นอนครับวันนี้หลายท่านน่าจะรู้จักสินทรัพย์ตัวนี้ดีแล้ว นั่นก็คือ อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอายุ 10 ปีของสหรัฐอเมริกานะครับ ต้องเข้าใจแบบนี้ก่อนครับ ราคาทองเองเนี่ยก็ไม่ได้เป็นสินทรัพย์ที่อยู่ในกลุ่มหรืออยู่ในหมวด safe haven หรือสินทรัพย์ปลอดภัยอยู่ตัวเดียว จริงๆ แล้วเขาว่าสินทรัพย์ปลอดภัยนี่มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ นอกเหนือจากราคาทองก็มีเงินดอลลาร์ก็ด้วย แต่สินทรัพย์ที่เป็น safe haven จริงๆเนี่ยก็คือสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนนักลงทุนในรูปแบบของดอกเบี้ยด้วย เพราะฉะนั้นครับทองคำเงินดอลลาร์หรือสินทรัพย์ที่เป็นคริปโตเคอเรนซีที่หลายคนมีความเข้าใจหรือเชื่อว่าจะเป็นสินทรัพย์ในกลุ่ม safe haven เพราะว่าถ้าเศรษฐกิจแย่สินทรัพย์เหล่านี้นะครับจะเป็นสินทรัพย์ที่ไม่ไร้ค่าว้าววันนี้คิดผิดซะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับสินทรัพย์ในกลุ่มพวกพันธบัตรรัฐบาล จึงเป็นอีกสินทรัพย์หนึ่งนะครับที่แม้จะให้ผลตอบแทนในการลงทุนน้อย แต่นักลงทุนนะครับมีความรู้สึกปลอดภัยมากกว่าการถือทองคำ เพราะว่าอย่างน้อยฉันก็ยังได้ดอกเบี้ย เพราะฉะนั้นครับปัจจัยแรกครับที่ส่งผลต่อราคาทองก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของอัตราพันธบัตรรัฐบาลอายุ 10 ปีของสหรัฐอเมริกา ซึ่งสะท้อนถึงอัตราเงินเฟ้อด้วย แต่ประธานธนาคารกลางสหรัฐก็ได้ส่งสัญญาณนะครับว่าน่าจะมีการปรับลด QE นะครับหรือมาตรการเชิงปริมาณและการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนั่นแหละครับก็เลยเป็นปัจจัยที่ส่งผลให้ราคาทองมีการปรับตัวย่อลงทันที นั่นเพราะเงินดอลลาร์กลับมาแข็งค่าขึ้นครับแค่นี้เองไม่ต้องคิดมาก แต่คุณก็คิดมากกัน <laughs> แค่นี้เองนะครับเหตุผลที่เงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นก็เพราะว่าคุณอย่าลืมครับทุกครั้งที่มีการส่งสัญญาณการจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนั่นก็หมายความว่าภาพรวมทางเศรษฐกิจเริ่มขยับตัวดีขึ้นแต่ถ้าดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นสินทรัพย์ในกลุ่มหุ้นนะครับหรือบริษัทหุ้นที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐแน่นอนที่สุดครับบริษัทเหล่านั้นก็มีหุ้นกู้นั่นก็หมายความว่าภาระเรื่องของอัตราดอกเบี้ยก็สูงขึ้นด้วย กำไรที่ได้สูงดอกเบี้ยก็สูงก็หมายความว่ากำไรก็ลดลงดัชนีหุ้นร่วงครับแต่สินทรัพย์ที่ได้ประโยชน์จากเรื่องการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยก็คงหนีไม่พ้นเงินดอลลาร์สหรัฐครับและแน่นอนเมื่อดอลลาร์แข็งค่าขึ้นราคาทองก็ปรับตัวย่อลงตามอันนี้เป็นตรรกะปกตินะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองในตลาดก็ยังมีความผันผวนเยอะโดยเฉพาะเรื่องการคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐจะเริ่มลดมาตรการ QE หรือประกาศลดมาตรการ QE อย่างเป็นทางการเมื่อไหร่เพราะการลด QE นั่นหมายความว่าจะเป็นการส่งสัญญาณว่าเร็วๆนี้จะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วแต่ล่าสุดเองนะครับหลังจากเดือนมิถุนายนมาเนี่ยแถลงการของธนาคารกลางสหรัฐก็ได้บ่งชี้ชัดเจนว่าความกังวลเรื่องเงินเฟ้อของนักลงทุนในตลาดหลายคนยังไม่ต้องกังวลมากเพราะอัตราเงินเฟ้อในปัจจุบันยังอยู่ในระดับกลางว้าวเพราะอะไรครับเพราะว่าเฟดเองเนี่ยนะครับได้มีการปรับคาดการเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นไปเรียบร้อยแล้วด้วยเหตุผลง่ายๆอย่างนี้ครับรายงานตัวเลขเศรษฐกิจหลายๆตัวของสหรัฐยังมีความไม่แน่นอนอยู่ทั้งนี้ครับเหตุผลหนึ่งที่อัตราเงินเฟ้อสูงขึ้นเฟดให้เหตุผลว่าอันดับแรกคือเรื่องของราคาน้ำมันที่ปรับตัวขึ้นอันดับที่2ก็คือเรื่องของเซมิคอนดักเตอร์ชิปที่ขาดแคลนนั่นเองนะครับจึงทำให้ราคาสูงขึ้นนั่นก็เลยยังเป็นตัวแปรที่ทำให้ราคาทองกลับตัวก็ไม่ได้จะไปต่อไปก็ไปไม่ถึงเพราะฉะนั้นครับระหว่างทางถ้าคุณจะเทรดหรือถ้าคุณจะซื้อขายราคาทองก็คงหนีไม่พ้นครับยังคงต้องติดตามรายงานการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐมุมมองต่อภาพรวมเศรษฐกิจของธนาคารกลางสหรัฐรายงานตัวเลขเศรษฐกิจที่ธนาคารกลางสหรัฐโฟกัสมีอะไรบ้างล่ะอันดับแรกครับคงหนีไม่พ้นรายงานตัวเลข CPI PPI รายงานตัวเลขอัตราการจ้างงานและอัตราการว่างงานหมายเหตุไว้เลยครับว่ารายงานตัวเลขอัตราการว่างงานจะต้องอยู่ต่ำกว่า 4% หรืออยู่ประมาณ 3.5% ให้ได้และที่สำคัญที่สุดครับก็คือรายงานตัวเลข Personal Consumption Expenditure ซึ่งเป็นรายงานตัวเลขรายจ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคลที่จะต้องมีความสอดคล้องกับ CPI ครับเพราะฉะนั้นนะครับจับตาดูรายงานตัวเลขเศรษฐกิจเหล่านี้ให้ดีๆนะครับรวมถึงมุมมองของธนาคารกลางสหรัฐต่อเศรษฐกิจสหรัฐด้วยเพราะเหล่านี้ครับคือตัวแปรหลักๆที่จะทำให้นักลงทุน forecast ได้ว่าเฟดเริ่มส่งสัญญาณการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วหรือยังสรุปครับถ้าหากจะหยิบข้อมูลทางเทคนิคมาประกอบกันนะครับนักลงทุนที่มองว่าราคาทองคำจะทะยานอยู่เหนือ 2,000 เหรียญต่อ1ทรอยออนซ์อันนี้อาจจะลำบากใจสักนิดหนึ่งคุณอาจจะไม่เห็นโอกาสนั้นเลยในปี 2021 ก็ได้แต่ในทางกลับกันครับราคาทองที่จะย่อลงไปทดสอบอยู่บริเวณ 1,700 หรือต่ำกว่าเล็กน้อย มีโอกาสไหม มีเฉียดเฉียดผมใช้คำนี้นะครับ เพราะฉะนั้นกรอบที่แน่นอนและเห็นชัดอยู่ในช่วงเวลานี้ก็คงหนีไม่พ้นครับ บริเวณแนวต้านสำคัญที่ 1,834 ก่อน และอาจจะเหนือกว่านั้นเล็กน้อยก็คือบริเวณ 1,840 บวกลบถึง 50 ในขณะเดียวกันแนวรับสำคัญก็คงหนีไม่พ้นครับบริเวณ 1,700 ในเบื้องต้นที่เป็นแนวรับหลักๆเลย หรืออาจจะต่ำกว่าเล็กน้อยได้เพราะฉะนั้นครับถ้าหากมองหรือพิจารณาจากภาพรวมเหล่านี้ก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่ากรอบแนวรับแนวต้านนี้ยังมีความสำคัญอยู่ และรวมถึงรายงานตัวเลขอัตราการว่างงานครับถ้าหากออกมาถึง 3.5% เมื่อไหร่ ตรงนี้ครับเป็นตัวแปรที่จะทำให้นักลงทุนในตลาดคาดการณ์ว่าเฟดน่าจะเริ่มส่งสัญญาณการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเร็ววันนี้ ซึ่งแน่นอนครับจะเป็นปัจจัยหลักๆที่กดดันราคาทองได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนที่จะประกาศรายงานตัวเลขดังกล่าวตำแหน่งของราคาทองอยู่ตรงไหนตรงนั้นเป็นเรื่องสำคัญที่สุดครับอย่าฟันธงครับเดี๋ยวจะกลายเป็นฟันทิ้งโชคดีมีกำไรทุกท่านครับเช่นเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์ Facebook Fanpage MTrading Thailand ครับ และรวมถึงเพื่อไม่ให้คุณพลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากเรา กด Subscribe ที่ YouTube Channel MTrading Thailand ครับ